นี้นะคะครูอยากจะมาอธิบายเรื่องพลังงานให้พวกเราเข้าใจแบบกระจ่าง ไม่เป็นการงมงายนะคะ ในฐานะที่ครูเป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรือครูเป็นอดีตผู้ช่วยพยาบาลนะคะ มีความรู้นะคะ และมีประสบการณ์การทำงาน ครูทำงานโรงพยาบาลเอกชนมา 7 ปีนะคะทำไมครูถึงบอกเราและสอนพวกเราว่า ตัวของเราเนี่ยคือสนามแม่เหล็กในการสั่นสะเทือนหรือ สั่นสะเทือนคลื่นต่างๆออกไป และไป ใช้ในเรื่องของแรงดึงดูด ครูจะอธิบายให้เข้าใจแบบนี้นะคะ ร่างกายของมนุษย์ ครูบอกว่าเป็นสนามแม่เหล็ก สนามพลังงานในการสั่นสะเทือนใช่ไหม พูดแบบนี้หลายคนก็ไม่เข้าใจ หลายคนก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ ครูอยากให้เราพิจารณานะคะว่าในองค์กรหรือใน การแพทย์ เขาใช้ คลื่นตรวจจับการสั่นสะเทือนในร่างกายของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็น คลื่นหัวใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัลตราซาวด์นะคะ ใช้ระบบของการตรวจจับคลื่นในร่างกายของมนุษย์ เพื่อได้ผลออกมาแล้ววางแผนต่อในการรักษามนุษย์นะคะ ครูอยากให้เข้าใจว่านี่คือหลัก